สวัสดี FC ทุกท่านครับอีดำตับเป็ดนะครับออกมาโพสต์นะครับในชุมชนโอ้โห สะเทือนครับงานนี้ โอ้ยกูละเหนื่อยใจกับมึงจริงๆล่าสุด FC ครับนะครับดำตับเป็ดนะครับได้ออกมาโพสต์ ในชุมชนนะครับเดือดนะครับเดือดนะครับเรื่องเบ้าหน้าสิ นั่นสิครับเรื่องเบ้าหน้าสิครับ ว่าอย่างฮาเลยสิครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังสิครับนะ ล่าสุดนะครับ ดำตับเป็ดนะครับได้ออกมาโพสต์ ในชุมชนนะครับนะก่อนจะบอกคนอื่นเอาเงินไปเปลี่ยนเบ้าหน้า เธอเปลี่ยนเบ้าตาฟรีก่อนไหมคะ <laughs> โอ้ได้สิครับเหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจกับอีดำนี่สิครับนะ ออกมาโพสต์อะไรเนี่ย ผมถามออกโพสต์เรื่องอะไรครับก่อนที่จะบอกคนอื่นเอาเงินไปเปลี่ยนเบ้าหน้า เธอเปลี่ยนเบ้าตาฟรีก่อนไหม FC ครับนะนี่ครับ FC ครับเพราะฉะนั้น FC ครับ วันนี้ครับดำนะครับดำนะครับ ดำนี่สิครับออกมาดิ้นใหญ่สิครับตอนนี้ครับ ออกมาฟาดงวงฟาดงานะครับเสียทรงไปแล้วครับทุกท่านครับบรรยากาศตอนนี้คือ ก็เบ้าหน้ามึงขี้เหร่อ่ะเข้าใจปะ หน้ามึงดำหน้ามึงเป็นหลุมเป็นบ่ออ่ะ เข้าใจปะ มึงก็ไม่ฟังอ่ะ มึงก็ไม่เชื่อ ถ้ามึงเชื่อสักนิดนะ หน้ามึงยังไม่ขี้เหร่กันหรอกเข้าใจปะมีเงินนะขอทานมาได้ก็เอาเงินไปทำหน้าหน่อย จริงครับสิครับ ขอทานมาได้ ก็เอาเงินไปทำหน้าตัวเองหน่อยนึง ไปกุหน้าใหม่มันสมควรนะที่เขาว่าเนี่ยเวลาเขาว่ามึงก็รับไม่ได้ ตอนนั้นแอบไปฉีดโบท็อกมาหน้ามึงก็ยังเหี้ยเหมือนเดิมโบท็อกที่ไหนเนี่ยกูจะไปต่อว่าคลินิกนั้นหน่อยดิว่ามึงฉีดหน้าให้มึงไงให้มันหน้ามึงดำขึ้นมาเดิม นะครับ FC ครับ <laughs> หัวร้อนครับ นะครับดำหัวร้อน FC ครับออกมาว่าคนที่ให้ไป ทำเบ้าหน้านะครับนะเบ้าหน้ามันขี้เหร่จริง อันนี้มึงก็ต้องยอมรับว่าเบ้าหน้ามึงอ่ะมันไม่ได้เข้าใจปะ เบ้าหน้าไม่ได้เลย นะครับ คือมีเงินอ่ะแม่ก็นะ แม่แอนนะแม่แอนก็แม่แอนนะแม่แอนก็เอาเงินไปให้มันเปลี่ยนเบ้าหน้าหน่อย นะ ให้เงินมัน100,000อ่ะบอกให้มันอ่ะเอาเงินไปเปลี่ยนเบ้าหน้าหน่อย เข้าใจปะเพราะว่าเบ้าหน้ามันนะดูแย่มากสภาพหนังหน้ามันอ่ะ โอ้โหดูได้ที่ไหนอะดำก็ดำ หน้าดำขนาดนี้แล้วหอยจะดำขนาดไหน <laughs> นะครับหน้าดำขนาดนี้แล้วหอยมันจะขนาดไหนทุกท่าน นะครับหอยแครงหอยแครง <laughs> ผมมันเหนื่อยใจสิครับผมมันเหนื่อยใจนะสิครับนะเดี๋ยวพาลูกๆไปกินข้าวร้านดังนะครับร้านอร่อยในพัทยานะสิครับก็ ผมก็ยังงงว่าทำไมดำออกมาดิ้นถึงเรื่องนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า ก็ฝากไปถึงแม่ๆนะแม่แอนที่อยู่เยอรมันนะครับนะเอาให้เงินหน่อยให้เงินไปเปลี่ยนเบ้าหน้าหน่อย นะครับได้เงินมา100,000ทำบ้านก็เอาไป ทุบหน้าใหม่รื้อหน้าประกอบใหม่หน้ามันเหี้ยเกินนะครับ ผู้หญิงคนนี้หน้าเหี้ยนะครับหน้าดีๆไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะครับ นี่คือหน้าของคนทรพีครับ FC ครับนะ หน้าคนที่ทรพี แต่ภาพเบ้าหน้าแล้วโอ้ผมเครียดแทนนะ FC นะอ่ะก็ฝากไปถึงด้วยนะครับนะให้ไปเปลี่ยนเบ้าหน้าหน่อยเบ้าหน้ามันยังก็ ดูไม่ได้เลย FC ผมดูไม่ได้ ผมรับไม่ได้เลยนะครับนะก็ฝากด้วยนะ FC ครับนะฝากให้มัน ไปดูเบ้าหน้าตัวเองหน่อยนะครับไปฉีดโบท็อกไปทำ เลเซอร์นะครับขนเขินหน่อยนะครับนะ ไม่งั้นก็ไปอะไรนะภาษา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเลเซอร์ไปแว็กหน่อยนะ ขนข้างล่าง นะครับมี ผมไม่อยากพูดเลย FC กินข้าวอยู่เดี๋ยว คือตอนนี้มันดิ้นแล้วครับ FC ครับนะดิ้นอาการน่าจะเป็นห่วงอาการน่าเป็นห่วงนะ FC นะโอเคครับคลิปนี้สั้นๆ4 นาทีพอนะไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันสิครับพาลูกๆไปกินข้าวกันก็ ประมาณนี้ครับ